ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโด เมื่อทางสกอตแม็กโทมิเนมิดฟิลด์ไดนาโมออกมาชี้เป้า2แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีความเป็นมืออาชีพสุดเท่าที่เคยสัมผัสมา ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโด เมื่อทางสกอตแม็กโทมิเนกองกลางชาวสกอตแลนด์ออกมาชี้เป้า2แข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีความเป็นมืออาชีพสุดเท่าที่เคยสัมผัสมา โดยที่มีหนึ่งคนขยับขึ้นมาเป็นโค้ชแล้วนั่นคือไมเคิลคาริกที่คุมทีมสิงห์แดงมิดเดิลสโบนส่วนอีกรายยังเล่นอยู่นั่นคือแอชลีย์ยังที่ยังค้าแข้งกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ทั้งนี้สกอตแม็กโทมิเนออกมากล่าวว่าไมเคิลคาริกและแอชลีย์ยังเป็น2คนที่มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมาอย่างไมเคิลคาริกเขามีแนวทางตั้งแต่สมัยค้าแข้งรวมถึงตอนเป็นงานสตาฟโค้ชที่นี่เขามีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปเขาน่าทึ่งมากๆส่วนแอชลีย์ยังเขาเองก็ยอดเยี่ยมและเป็นตัวอย่างที่ดี สำหรับสกอตแม็กโทมิเนมีโปรแกรมนำปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนนิวพอร์ตในศึก FA คัพอังกฤษรอบ 4 ที่จะฟาดแข่งกันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนี้ 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย